รถจะแม่ ร่างไผนี่
ข้างหลังข้างในก่อน ไปเบิ่งสภาพข้างในก่อน
ฮะ
บอกให้เจ้าอันเอาล้างม่านนั่น
ผู้ใดป๋า
ก่อนแล้วก็เฝ้าขึ้นรถเลย
มันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่
แล้วเอิดไผเด่น
ปลาหมดเออเก็บหมด
โอ้ พายุถล่มครับ พญยุทธอยู่ไสพญยุทธ ไปไป
ว่าจะโทรหาข่อยเนี่ย
ปกติ มันคืออึ่งน้อยพ่น
บอสกับโทรมาเจ้าก็โทรมาสัญญาณ3G เลย
3G แล้วมันปรับลงมาปุ๊บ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 แล้วคล้ายๆว่าเสามันลง
ตอนแรกมันหากี่ก็พอมันปรับ 4G มันนี่
ไฟดับดิ
4G ลดลงอีก 3G บัดนี้โทรว่าอะไร
ไฟดับ ฟ้าจะไปดูกับเพิ่งแทงดู
โอ้ยรถออกบ่ได้เด้นี่ รถตู้เขาก็ เครื่องล้ออยู่พุ่น
33จะฟังสั้นที่ต่อ
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าเชื่อว่าทุกคนก็คงได้รู้แล้วเกี่ยวกับงานคืนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านสายล่า นี่แหละครับเป็นอะไรที่สายล่า เฝ้าติดตามกลัวจะมีแต่เหตุการณ์แบบนี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติ วันนี้บ้านสายล่าก็เพิ่งไฟติดนะครับไฟติดปุ๊บสายล่าก็มาทำข่าวพูดคุยข่าวเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นข่าวด่วนบางคนแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งบางคนก็ยังไม่รู้บางคนก็ต้องสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีคลิป <laughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็เพิ่งจะได้เห็นเพราะว่าไฟฟ้าอยู่ที่บ้านสายล่าก็เพิ่งมาช่วงทำคลิปที่แล้วเสร็จปุ๊บ มันมาเลยทั้งลมทั้งฟ้าทั้งฝน บึ้มลงมาเลยเล่นต้นไม้หักไปเลย2ต้น3ต้น อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าเป็นสายไฟเส้นเดียวกันไฟดับไฟเพิ่งจะมา สักประมาณ15นาทีแล้วสายล่าก็มาพูดคุยข่าวพอดีไปเห็นคลิปของช่องพ่อกันชัยนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้พายุฤดูร้อน สายล่าก็บอกแล้วว่ามีบุรีรัมย์ทางศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็นครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เสี่ยงกับพายุ ที่จะเกิดขึ้นแล้วจะเป็นอะไรที่รุนแรงมันก็มาจริงทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็ภาวนาตอนแรกว่าไม่อยากให้พี่น้องชาวบ้านใหม่ชัยพจน์ได้เจอเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้เขาเห็นแต่ความสวยงามอยากให้มีความสุขเพราะว่าเขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาเป็นปีปีที่แล้วติดใจมาปีนี้ก็อยากจะเห็นเวทีที่ทุกคนพูดว่าเป็นเวทีที่ทันสมัยแล้วก็สวยงามแล้วก็โชว์อลังการของลูกสาวเป็นอะไรที่ทุกคนก็อยากจะไปชมกันแบบสดๆแต่วันนี้ผิดคาดเขาเรียกว่ามันมาแล้วเราก็ต้องทำใจยอมรับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติตกแรงจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างดีหน่อยที่ เขาเรียกว่าเวทีอะไรไม่ได้รับความเสียหายเพราะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าก็พูดไปแล้วว่าทีมผู้อยู่เบื้องหลังหรือทีมสตาฟคอนวอยของพี่เอ็ดดี้เขา เรียกว่าเป็นทีมที่เขาคอยจับจ้องเกี่ยวกับพวกฟ้าพวกฝนอยู่แล้วพอมีอะไรนิดๆหน่อยๆเขาเรียกว่าเตรียมตัวกันได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเวทีถึงไม่มีอะไรได้รับความเสียหายทุกสิ่งทุกอย่าง ฟ้าฝน มันไม่เป็นใจแต่ว่าจิตใจของศิลปินสาวน้อยเขาก็อยากมอบความสุขให้กับพี่น้องชาว ทางบ้านใหม่ชัยพจน์อยู่แล้วแต่ว่ามันสุดวิสัยจริงๆทางเจ้าภาพก็ ต้องขอยกเลิกงานเพราะว่าที่สายล่าก็ให้ดูมันเป็นโอ้โหน้ำเจิ่งเต็มไปหมดเลยบ้านสายล่า แรงแต่เขาเรียกว่าแรงแต่ลมฝนนี่พอประมาณ ตกไม่ถึงกับไปหาใต้อึ่งได้ <laughs> สายล่าก็ภาวนาไหนๆก็ตกมาแล้วก็ตกให้แรงๆจะได้ไปหาใต้องใต้อึ่งแต่ที่ไหนได้มีแต่ลมลมมันมาแรงต้นไม้ล้ม3ต้นจน ทับสายไฟขาดทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นภัยธรรมชาติเราต้องเข้าใจวันนี้ผิดหวังวันหน้าก็อาจจะสมหวังได้เพราะว่าคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่บุรีรัมย์ก็ยังเหลืออีกหลายคิวใครอยู่ใกล้ใครอยู่ไกลเขตที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงที่บุรีรัมย์ ก็มาชมได้ในฤดูกาลนี้มันเป็นอะไรที่ยังไม่จบฤดูกาลเวทีอลังการยังมีให้เห็นให้เจ้าภาพเจ้างานได้เห็นความสวยงามและทุกสิ่งทุกอย่างโชว์ทุกคนอยากเห็นว่าโชว์ของอุ๋งอิ๋งสวยงามขนาดไหนสายล่าในฤดูกาลนี้3ครั้งแล้วเป็นอะไรที่บอกได้ติดปากเลยว่าสุดยอดที่สุดเท่าที่สายล่าได้ชมหมอลำหลายๆคณะอันนี้ไม่ใช่ว่าคณะอื่นจะไม่ดีนะครับแต่ว่ามันตึงตาอยู่ในจิตใจของเรามันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในโลกไซเบอร์เหมือนอยู่ในโลก3มิติสวยงามจริงๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปดูกับตาถ้ายังไม่ดูกับตาเราจะไปพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าเวทีสาวน้อยอลังการขนาดไหน แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะมาหน้างานเป็นอะไรที่สายล่าประทับใจมากเลยเกี่ยวกับ รีสอร์ทสถานที่พักเพราะว่าคุณแม่เจ้าของรีสอร์ทเป็นคนที่ จิตใจดีทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสวยงามเอาพวงมาลัยให้ลูกสาวก่อนเพราะว่าบอกลูกสาวว่าถ้าไปอยู่หน้าเวทีคนจะเยอะมันจะเข้าถึงลำบากคุณแม่ไม่อยากไปเบียดเสียดก็เลยมอบพวงมาลัยให้ลูกสาวก่อนเพราะว่ามอบก่อนเราได้ใกล้ชิดก่อนเขาก็มีความสุขก่อนนี่แหละครับเป็นอะไรที่สวยสดงดงามเลยสำหรับเจ้าของรีสอร์ทและอาหารการกินก็เตรียมไว้ให้ลูกสาวมีกุ้งดองน้ำปลาแล้วก็อาหารเกาหลีทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมไว้สายล่าถึงบอกว่านี่แหละครับพลังแห่งรัก พลังแห่งศรัทธาของอิงที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วบ้านทั่วเมืองไปจังหวัดไหนก็มีแต่เห็นภาพแบบนี้มีแต่คนรักมีแต่คนหอมก็เหมือนเจ้าของรีสอร์ทคือแม่ท่านนี้เป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วคุณแม่ก็พูดมาว่าถ้าได้อย่างสิ่งที่ขอไว้ อะไรจะเกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งจะได้มากกว่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมี something wrong ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ยังแฝงอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างใครที่สัมผัสใครที่มาอยู่ใกล้น้องทุกคนก็มีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วสายล่าเชื่ออย่างนั้นครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสายล่ามาพูดคุยข่าวแบบด่วนๆเพราะว่าบ้านสายล่าก็ด่วนเหมือนกันไปเพิ่งมาไปมาปุ๊บก็มาทำคลิปพูดคุยข่าวเลยกลัว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าจะไม่รู้ว่าวันนี้งานยกเลิกที่อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าเจอกับพิษของพายุฤดูร้อนมาหนัก เขาเรียกว่าหนักถึงหนักมากจนต้านไม่ได้เจ้าของเจ้าภาพเจ้างานก็เลยขอยกเลิกงานเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับเขาเรียกว่าความคิดที่ดีเราสู้ต่อไปมันอาจจะไม่ดีต่อตัวเรา เราต้องยอมแพ้มันบ้างธรรมชาติเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราทำร้ายมันมาเยอะธรรมชาติเราต้องเข้าใจมันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มาส่งทุกคนเข้านอนด้วยเพราะว่ามันดึกแล้ว กว่า ไฟบ้านสายล่าจะมากว่าจะมาได้พูดคุยข่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งก็ต้องรอเนี่ยนะครับ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มถึงจะได้ทำคลิปทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่าเป็นภัยธรรมชาติฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ